ส่ซอสให้แม่หน่อยดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มา
ขอซอสหน่อย มาแม่ตักให้ลูกชิมก่อนมา
กินอาเหมือน
นี่กันมา
พาลูกสาวมาเลี้ยงวันเกิดก่อน เลี้ยงหน่อยหนึ่งก่อน
Happy birthday to
มา
แม่ยู
ใส่ซอสกันหน่อย
วันเกิดพี่เขานะคะวันนี้
มาเอาของ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน
สิ แล้วฉลองวีซ่าผ่านนะคะ
วีซ่าก็ผ่านแล้วค่ะ ยินดี
Welcome to อเมริกาแล้ว
อะไรจะจัง
Welcome to อเมริกาแล้วนะคะ On the way
อะไรจะ เฮ้ยไป
มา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 
เดี๋ยวเอา แม่
วันนี้ก็มากิน
โอ้ต้องตามเลยอ่ะ
ส้มตำแล้วก็มีสเต็กนะ
มันให้อะไรมาเยอะแยะไปหมดงงแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เอาค่ะต๊อกแต่ อีกซี่มีการโทรมาจิกหนูนะอย่างเงี้ย
ร้านเขาก็คนเยอะดีนะคะ
อืม
สเต็กของพี่วินัทมาแล้วค่ะ วางเลยค่ะ
แล้วบัวกินบัวกินเฟรนช์ฟรายกับขนมปังนะ
ว้าว เอาแต่เฟรนช์ฟรายอย่างเดียวพอได้ปะ เพราะว่ามันอิ่ม
กินให้อิ่มก่อนกลางคืนจะได้ไม่กินละ
ไม่กินแล้วนะ
เออ
กินอะไรนักหนาล่ะ
กินกับแก้มผัวนิดเดียวพอนั่งยิ้ม
ฉันก็ลดความอ้วนอยู่ ต้องต้มขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณหมอ เอออยากก้ม อันนี้เบคอนก็อร่อยนะ เบคอนอร่อย
แฟนเธอไม่รู้จะไปไหน เออ เปล่าวีนัทจะชวนมากินข้าววันเกิดวันเนี้ย เอาก็เขาชวนมาแล้วอ่ะไปเกรงใจได้ไงอ่ะ
พี่สาวที่รัก
นี่ไง บอกอ้อยอ้อยอ้อยมาเลย
ไม่เหรอ
มันมีส้มตำด้วยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โบวี่กินข้าวมาแล้วก็เลยแบบว่า
มาเลย
มา
เขาบอกให้หนูไปสัมภาษณ์ใหม่มีนา
เลี้ยงวันเกิดย้อนหลัง พี่เขานะคะ
ก็ใช่ไง
ขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
ระบบมันล่ม
ช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ
ฉันเสียใจมากที่ไปรอตั้งสามชั่วโมงระบบมันล่มอ่ะ
สุดหล่อพี่ว่า ค่ะ
พี่ว่าเราต้องเอาอันนี้ไปเก็บ
เอา
พี่อ้อยมาพี่อ้อยมาหาหนูหน่อยหนูหนูวันนี้หนูอันนี้แล้วหนูต้องรอมีนาสัมภาษณ์อีกทีนึง
มากินวันเกิดร้านคาราโอเกะกันแต่งตัวสวยๆนะ
เออแต่งตัวสวยๆนะมันวันเกิดนะ
อยากให้ร้องกระซิบรักร้องแบบโบราณอ่ะ
ลองกระซิบรักให้หนูหน่อย
เออ
ก็คาราโอเกะพี่อ้อยมาหาหนูตอนนี้เดินมาหนูอยู่กับแม่อ๊อดนี่
น้ำจิตเลย
เย็น
มาเลยได้ไหม
มีนาก็เขาบอกให้หนูมานี่มาอ่านเอกสารเองไปที่เกียจอันนี้นะหนูหิวข้าวหนูไปรอตั้งสามชั่วโมงระบบมันล่มแล้วก็บอกให้หนูมาสัมภาษณ์ใหม่มีนานู้น อืม มันล่มไปมันมันล่มไปยี่สิบคนนะมันมาถึงคิวหนูพอดี
มันบดเขาอร่อย ในโรงเบียร์อร่อยกว่า
แล้วเขายื่นใบหนังสือหนูมาหนังสือสีขาวมามาอ่านให้ฟังหน่อย
มันบดโรงเบียร์อร่อย
เออแล้วอยู่ไหนมาเลยได้ไหม
อยู่ไหนมาเลยก็ได้มามามาอยู่ตรงน้อมจิตนี่มาเลยแต่งตัวสวยๆมา โอเคไหมคะ ก็ไปดื่มคาราโอเกะ
มา
ร้านเดิมนั่นแหละ
จะมาเกรงใจทำไมพี่อ้อยโอ้โห
ก็ไปสักประมาณห้าโมงถึงทุ่มหนึ่งได้ไหมมาเลยสิซื้อเค้กให้เขาคนละร้อยพวกเราซื้อเค้กให้ไม่ต้องให้อะไรจบ
นี่ขนาดบอกว่าระบบล่มถามระบบล่มสี่ห้ารอบแล้วอะ พี่